วัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ อ่า หนูได้ทราบข่าวเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยหนูต้องกราบขอโทษนะคะ อาจารย์นะคะ หนูขอโทษอาจารย์นะคะ อาจารย์อ้นแคนเขียว ขอโทษบอสบิ๊ก ขอโทษแขกทุกคนที่อยู่ในงาน ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หนูรู้สึกผิดจากใจจริงๆนะคะ ด้วยเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ ได้ดื่มแล้วก็เมาจนพลั้งปากพูดคำพูดที่รุนแรงกับอาจารย์อ้นนะคะ ซึ่งตัวหนูเองไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น นอกจากน้อมรับความผิดนะคะ และทางหนูไม่ได้นิ่งนอนใจกับความผิดพลาดที่หนูได้พลั้งปากพูดกับอาจารย์นะคะ ได้ติดต่อกับอาจารย์ไปแล้ว หนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริงๆนะคะ หนูรู้สึกผิดจริงๆ แล้วก็หนูต้องกราบขอโทษอาจารย์จากใจจริงๆเลยค่ะ ที่ได้พลั้งปากพูดไปด้วยการดื่มแล้วก็ขาดสติ หลังจากนี้หนูก็จะเบากับการดื่ม แล้วก็จะมีสติให้มากขึ้นนะคะ หนูขอโทษ เอฟ ซี ทุกคน หนูขอโทษบอสบิ๊ก หนูขอโทษทุกๆคนเลยนะคะ ขอโทษจริงๆ คือขอโทษอาจารย์โอนจากใจ แล้วก็อ่า เอฟ ซี อาจารย์โอนนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์โอนนะคะ หนูต้องกราบขอโทษขออภัยจากใจจริงๆนะคะ หนูเมาและหนูไม่มีสติตรงนั้นจริงๆนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะใช้คำพูดตรงนั้นจริงๆนะคะ หนูเมาและหนูขาดสติจริงๆนะคะ หนูอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จากใจจริงๆ หนูขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
จากกรณีดราม่าของน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะในงานวันเกิดบอสบิ๊กเนาะน้องได้ออกมาขอโทษอาจารย์อ้นแล้วเด้อจ้าน้องได้ออกมาได้ได้ออกมาขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี แล้วเอาจั่งซี้เพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ขอโทษอาจารย์อ้นแต่น้องได้ติดต่อไปหาอาจารย์อ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าจะไปขอขมาอาจารย์อ้นแล้วทางผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคบ่ได้นิ่งนอนใจ เมื่อเห็นน้องเจนนี่เฮ็ดหรือพูดสิ่งนั้นกับอาจารย์อ้นแคนเขียวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทางค่ายได้พูดคุยกับอาจารย์อ้นได้ทำการขอโทษอาจารย์อ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วจ้ะแต่ใดๆก็คือน้องเจนนี่รับผิดทุกอย่างทุกประการบ่มีข้อแก้ตัวและน้องจะปรับปรุงตัวต่อไปน้องบอกว่าน้องจะดื่มเพลาๆลง ผิดแล้วรู้จักยอมรับผิดรู้จักอับรู้จักขอโทษเฮาก็ต้องให้อภัยน้องเด้อจ้ะแล้วก็คอยดูพฤติกรรมน้องต่อไปเนาะแม่ๆอย่าฟ้าวไปตัดสินน้องในเพียงแค่ผิดหนึ่งครั้งนะแหม เพียงแค่ผิดหนึ่งครั้งนะแม่แม่แม่เข้าใจบ่จ้ะ ยอมรับว่าน้องผิดอีหลี รอบนี้น้องผิดอีหลี แต่ว่าเฮากะต้องให้อภัยกัน กะเบิ่งต่อไปเนาะว่าน้องจะมีพฤติกรรมแบบนี้อีกบ่ แต่ว่าณตอนนี้น้องได้ติดต่ออาจารย์อ้นแคนเขียวแล้ว ติดต่อไปแล้วน้องจะไปขอขมา น้องจะไปขอขมาอาจารย์อ้นแล้วจ้ะ แม่แม่ เอฟ ซี กะสบายใจได้ ดีเนาะค่ายนี่ เอฟ ซี ค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ ดี ดีมากเลยดีจังใดติพี่น้อง ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกบ่แม่นหลับหูหลับตาอวยกันแม่นบ่พี่น้อง รักถึงเตือน รักถึงบอก แม่นบ่พี่น้อง แบบนี้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคและผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะ ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูก ถูกเราก็ชื่นชมผิดเราก็ติเตือน ถูกต้องที่สุดแล้วจ้าแม่แม่ชื่นชม เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคมากๆ และก็ชื่นชมอาจารย์อ้นแคนเขียวเนาะจ้ะที่อาจารย์เราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เมื่อคืนนี้อาจารย์อ้นเราก็ยิ้มเด้พี่น้องเราก็ยิ้มสีหน้าเราก็ยิ้มแบบว่าบ่มีอิหยังให้มันรุนแรง แต่ว่าก็ดีใจที่น้องเจนนี่ออกมายอมรับผิดนะลูก ดีใจที่ลูกจะยอมปรับปรุงตัวและดีใจที่ลูกจะไปขอขมาอาจารย์อ้นจ้า ผิดก็ว่าตามผิด ผิดก็ให้อภัย